สวัสดีครับ สวัสดี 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 ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานแสนนาน เราก็จะมาเล่นเกม Swamp Attack หรือเกมยิงจระเข้ไอ้ที่ไม่เหี้ยไอ้ที่นี่ นั่นแหละ ไปเริ่มกันเลย ฮะ ผมก็เล่นถึงด่านเก้าแล้ว แล้วแม่งก็เหี้ยด้วยเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย ตัวเหี้ยสุดๆอุ้ย ได้เสียงลมไหมอ่ะ ฝนจะตกแล้วไง มันคือตัวอะไรวะเนี่ย มันคือหนูอู้เหี้ย รู้แล้วมันมีความสามารถเหี้ยอะไร ผมยังไม่ได้เล่นด่านเก้านะ ผมบอกเลย ยิงเปี้ยงเปี้ยง ท่านผู้ชมเคยโดนตบเปี้ยงไหมครับ คือตบแล้วฟ้าจะผ่าดังเปี้ยง เฮีย เฮ้ยกว่าจะรีกระสุนเต็ม แม่งมาแล้ว ยิงแม่ง มึงใคร มึงดูด้วยใครกูจังไรแมน สัตว์ห่าอะไรมึง กูคนเดียวกูผิดใช่ไหมเนี่ย ยิงแม่ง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 โอ้โหแม่งมาเป็นกองครับ อย่างนี้โมโลทอฟต้องมาแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ระเบิดแม่งเลยจะไม่ ควย จะไม่ผ่านอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหยุงแม่งมาอีก ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตายกูจะแพ้แล้ว ไอ้เหี้ยยิงปัง แม่งจะแพ้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยยุงชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย ตู้เย็นแม่งเลยโอ้ยแจ่ม ยิงแม่งเลยราชาหนูเกย์เนี่ย ตู้เย็นโอ้โหจมลงไปแล้วตู้เย็น รอให้กระสุนเต็มแล้วค่อยยิงแม่งเลย แต่กูยิงเลยดีกว่าเปี้ยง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 ยิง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  รีบยิงแม่งมาแล้วโอ้โหกองพยาบาลขอบคุณมากที่มาช่วย โอ้ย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  โอ้ยผมว่ายิงหนูกันดีกว่าเนาะ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เออ เฮ้ยผ่านสักที สองนาทีแล้วเนี่ย ไหนมีอะไรให้อัปเกรดบ้าง ไปดูหน่อยแมลงสาบมาตั้งสี่ตัว จะเอาอะไรดีอ้อ เอาถึงด่านสิบแล้วค่อยจบคลิปดีกว่า อะไรวะเนี่ย refill now อ่ะหรือว่าต้องจบคลิปแล้ว อ๋อแบตเตอรี่หมดแล้วครับผม โทษนะ ก็ต้องขอจบคลิปเป็นแค่นั้นแหละ ถือว่าเป็นการถ่ายคลิปหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วกัน จบแค่นั้นแหละ บายจ้า